เรื่องเสน่ห์นางพราย แม่น้ำแต่ละสายมักจะมีผู้คนตาย และแม่น้ำสายนี้ก็มักจะมีผู้คนตายปีละคน ทุกคนต่างร่ำลือว่าคนที่ตายคือคนสังเวยชีวิตให้กับพรายในน้ำ และคนตายมักจะเป็นผู้ชายที่หลงเสน่ห์ของพรายจนถูกเอาชีวิต เรื่องนี้กลายเป็นตำนานลี้ลับที่ดังไปทั่ว เพราะมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งเคยได้ยินเรื่องผีพรายนี้ แต่เขากลับไม่เชื่อว่าพรายในแม่น้ำมันจะกินคนได้จริงๆ เขาจึงออกเดินทางไปยังแม่น้ำนี้ เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าคนที่ตายตายเพราะอุบัติเหตุ หรือตายเพราะผีกันแน่ เมื่อเดินทางมาถึง เขาก็มุ่งไปที่แม่น้ำทันที เขามองไปที่แม่น้ำพร้อมกับหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูป ในจังหวะที่เขากำลังถ่ายรูปอยู่นั้น ก็มีผู้หญิงชุดขาวเดินเข้ามาทักเขา เขาจึงเล่าให้ผู้หญิงฟังว่าเขาเองเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผี จึงได้ขอมาพิสูจน์ที่แม่น้ำแห่งนี้ ผู้หญิงคนนั้นเองก็บอกว่าที่นี่ไม่มีผีหรอก ไม่อย่างนั้นเธอคงอยู่ที่นี่ไม่ได้ ทั้งคู่จึงพูดคุยกันไปมา จนรู้สึกว่าคุยกันถูกคอ เขาเลยนัดเจอกันใหม่ ผู้หญิงจึงได้บอกกับเขาว่า เธอจะว่างมาเจอเขาตอน6โมงเช้า เที่ยงวัน และ6โมงเย็น กับเที่ยงคืนเท่านั้น เด็กหนุ่มจึงตอบตกลงตามเวลาที่ฝ่ายหญิงสะดวก เพราะเขาเข้าใจว่าเธอก็คงทำงานอยู่แถวๆนี้ เลยว่างแค่บางช่วงเท่านั้น จน 5:40 เด็กหนุ่มก็เดินมาที่ริมแม่น้ำอีกครั้ง เพราะเขานัดกับผู้หญิงคนนั้นว่าจะกลับมาเจอกันตอน6โมงเย็น แต่พอดีเขาตื่นเต้นจนทนรอไม่ไหว เลยมาก่อนเวลา ทัดพยายามมองหาหญิงสาวไปจนทั่ว แต่ก็ไม่เห็นวี่แววของเธอเลย แม้แต่แถวๆริมน้ำก็ไม่เห็นว่ามีใครอาศัยอยู่ ที่นี่เงียบมาก มีแต่เสียงนกร้องตอนบินกลับรังเท่านั้น ที่จะพอทำลายความเงียบลงได้บ้าง ทัดก้มมองนาฬิกา ครั้งแล้วครั้งเล่า จนถึงเวลา6โมงเย็นพอดี พอเขาเงยหน้าขึ้นมา เขาจึงเห็นว่าผู้หญิงคนนั้นกำลังเล่นน้ำอยู่ในแม่น้ำ เธอปล่อยผมยาวจนถึงก้น ยิ่งชุดที่เธอใส่สีขาว เมื่อมันถูกน้ำทำให้บางลงจนแนบเนื้อ เห็นทรวดทรงข้างใน ทัดจึงอดใจไม่ไหว จึงได้ตามเธอลงไปในน้ำผู้หญิงคนนั้นก็ชวนเขาเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน ซ้ำยังหยอกเย้ากัน เข้าถึงเนื้อถึงตัว โดยเต็มใจกันทั้งสองฝ่าย จนทัดรู้สึกเคลิ้ม ตัวของเขาจึงค่อยๆจมลงในแม่น้ำ ก่อนที่จะมีเสียงชาวบ้านที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านมา ตะโกนทักเขาว่าลงไปทำอะไรในน้ำ เขาจึงได้สติและผุดขึ้นมาจากน้ำ แต่พอหันกลับไปฝ่ายหญิงก็ไม่อยู่ซะแล้ว วันรุ่งขึ้น ทัดก็มาดักรอเพื่อเจอผู้หญิงคนนั้นตามเวลาที่เธอบอก แล้วก็นัดกันอีกครั้งในวันรุ่งขึ้น อีกวันหนึ่ง ทัดก็มาตามนัด คราวนี้เขานำกล้องวิดีโอ มาถ่ายแม่น้ำแล้วก็พูดใส่กล้องว่าที่นี่ไม่มีผีมีแต่สาวงาม ทัดไปไปมามาร่วมเดือนจนทั้งสองคนตกลงปลงใจรักกันจนทัดเองทิ้งการทิ้งงานมาบ่อยจนทำให้เจ้านายไล่เขาออกเขาจึงจำเป็นต้องเลือกกลับไปทำงานและวันนั้นเป็นวันสุดท้ายที่พวกเขาจะได้เจอกันทัดเองก็เตรียมของที่จะกลับบ้านเขากับผู้หญิงคนนั้นก็นัดกันไว้6 โมงตรงให้มาเจอกันที่แม่น้ำที่เดิมซึ่งทัดก็มาตามนัดทั้งคู่อาลัยอาวรณ์ไม่อยากจะจากกันกลับไปไหนฝ่ายหญิงเองก็ทำใจไม่ได้ที่ทัดจะจากไปจึงได้กระโดดลงไปในแม่น้ำเพื่อฆ่าตัวตายทัดจึงรีบกระโดดตามลงไปเพื่อที่จะตามไปช่วยแต่พอทัดลงไปในน้ำก็พบว่าผู้หญิงสวยที่เขาเห็นกลายเป็นศพที่เน่าแล้วกว่าจะรู้ตัวว่าคนที่เขาอยู่กินด้วยไม่ใช่คนเขาก็ถูกมืออีกมือหนึ่งดึงให้จมลงไปในแม่น้ำจนขาดอากาศหายใจตายในที่สุดหลังจากทัดหายไปเกือบ2 เดือนก็ไม่มีใครติดต่อเขาได้อีกส่วนเพื่อนๆและที่ทำงานก็คิดว่าเขาคงไปติดพันและอยู่กินกับผู้หญิงคนนั้นแล้วทางครอบครัวจึงได้ออกตามหาเขาจนตามมาถึงแม่น้ำแห่งนี้จนแม่ของทัดเห็นกล้องดิจิตอลคู่ใจของลูกชายที่ชอบพกเวลาไปไหนมาไหนด้วยแม่จึงนำกล้องกลับไปให้ญาติญาติเปิดวิดีโอดูพอเปิดกล้องดูได้แม่ก็ถึงกับเข่าทรุดเมื่อเห็นในกล้องว่าทัดพูดคุยอยู่ในกล้องคนเดียวแต่บทสนทนามันเหมือนกับกำลังถามตอบใครอีกคนจากนั้นแม่ก็ไปแจ้งความให้เจ้าหน้าที่ช่วยกันตามหาร่างของทัดภายในแม่น้ำแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่พบแม่จึงได้ไปจุดธูปบอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าหากลูกชายของเธอตายแล้วก็ขอให้แม่ได้เจอศพจนวันต่อมาเจ้าหน้าที่ยังไม่ทันจะลงน้ำไปงมศพอยู่ๆศพของทัดก็ลอยขึ้นมาเหนือแม่น้ำได้เองตามที่แม่ได้ขอไว้